เลยว่า พี่ฮวงกับปุยนี่เจอกันครั้งแรกแล้วมันคลิกกันเลยหรือเปล่าครับมันปิ๊งกันเลยหรือเปล่าครับผม ถามพี่ฮวงดีกว่าพี่ฮวงก่อนเลยครับ
เราครับก็เจอกันครั้งแรกก็ น่ารักมากครับ แล้วก็ หลังจากที่รู้จักกันไปสักพักหนึ่งก็จะรู้ว่า เขามีอะไรที่น่าค้นหาอีกเยอะ ครับแล้วก็เขาเป็นคนที่กระชับ
กระชับ
เข้าใจเร็วแล้วก็
เข้าใจเลย
อะไรกระชับอ่ะ
กระชับนี่ไงครับพี่
กระชับหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่เข้าใจอะไรเร็วไม่
แปลกครับพี่ เข้าใจอะไรเข้าใจง่าย
แบบไม่เยินเยอะ
ครับพี่ครับ
เขาพูดปุ๊บรู้เรื่องเลยเก็ตเร็วมากก็ คนที่สบายๆง่ายๆ สบายๆง่ายๆอยู่แล้วมีอนาคตครับคนนี้ใช่ครับ
ผมก็ว่างั้นครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ
แล้วอีกถามครับพี่ฮวงแล้วใครจีบใครก่อนปุยไปจีบพี่ก่อนหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ต้องถามอะพี่อยู่แล้วไม่ต้องถามผู้ชายต้องจีบผู้หญิงก่อนอยู่แล้ว
โอเคครับผมมากครับ
เออ
จีบ
นานไหม ก็ คือจริงๆแล้วว่าความรักนี่มันบางคนมันอาจจะใช้เวลานานอะไรเงี้ยแต่ว่า อย่างผมเองเนี่ยผมคิดว่าระยะเวลามันไม่ใช่ประเด็นสำคัญแล้วไงตอนที่คุยกันเนี่ยเราคุยกันแล้วมันแบบ มัน happy มากตอนนั้นคือถึงเขาไม่รักก็โอเคไงตอนนั้น <laughs> มันต้องลองเสี่ยงสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
โอ้ขอเสียงปรบมือนิดนึงนะครับพี่คำพูดหล่อมากครับจริง
<laughs> ถ้าใครยังไม่เคยเสี่ยงอะไรก็ลองดูนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วคนแล้ว ครับโอเคครับ
ค่ะแล้วหลังจากที่เจ้าบ่าวพูดความในใจกับเจ้าสาวนะคะทีนี้มาถึงคำถามที่สองค่ะหลังจากที่คบหาดูใจกันมาระยะหนึ่งค่ะ อะไรในตัวพี่ฮวงที่ทำให้เจ้าสาวตัดสินใจแต่งงานกับ พี่ฮวงคะ
ถามยากว่ะ ก็จริงๆคำถามนี้ไม่ยากเลย ทำไมถึงตัดสินใจก็ จริงๆแล้วปุยไม่ได้ดูคนที่อะไรเลย ปุยดูแค่ว่า เป็นคนดี มีคุณธรรม ไม่ต้องหล่อ ไม่ต้องรวย ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น ก็คือแค่เป็นคนดี แค่นี้ค่ะ
แสดงว่าพี่ฮวงเป็นคนดีมากใช่ไหมคะ
ดีมากค่ะ
คำถามสุดท้ายเลยดีกว่า แล้วอนาคตนี่วางแผนยังไงนี่ไปฮันนีมูนกันที่ไหนครับผมวางแผนยังไงบ้าง
จริงๆแล้วเราสองคนนะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนปุย BBA แพรนะคะ เป็นเจ้าของพระนางอินที่กระบี่ Complimentary นะคะ เราจะไปฮันนีมูนที่เกาะลันตาค่ะ ขอบคุณนะคะ แพรอยู่ไหนวะ <laughs>
ค่ะ ทีนี้ทุกท่านคงเห็นพ้องกันแล้วนะคะ ว่าทั้งสองคนเนี่ยมีความรักความเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีค่ะ
แล้วสุดท้ายนี้เนี่ยก็คือทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวมีอะไรเตรียมให้กับทาง ผู้แขกผู้มีเกียรติหรือเปล่า
ผู้มีเกียรติไหมคะ
มีป่ะครับมีอะไรพิเซอร์ไพรส์แล้ว
มีรางวัลอะไรที่จะให้แขกผู้มีเกียรติในงานไหมคะ
อย่าให้นับครับอย่าให้นับ รบกวนหอมแก้มสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับผมให้เราได้ชื่นใจกันสักนิดนึง
อย่าให้นับ
เอา
เริ่มจากเจ้าบ่าวก่อนก็ได้
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ กล้อง เจ้าบ่าวก่อนก็ได้ค่ะ
อ๋อ เอ้ยมันพอแล้วเหรอครับเนี่ย
กล้องถ่ายทันนะคะ
ทีนึงได้ไหมครับเอาเน้นๆหน่อยนิดนึงได้ไหม พี่ เอาไม่ได้ละได้ไหมครับโอเคครับเชิญครับพี่ โอเค ขอบคุณมากครับ และก็ขอบคุณเจ้าบ่าวเจ้าสาวมากนะครับผมและสุดท้ายนี้ก็ อยากจะขอให้คู่บ่าวสาวพี่ฮวงและปุยเนี่ยกล่าวขอบคุณแขกในงานสักนิดนึงกล่าวอะไรสักนิดหน่อยนะครับผมเริ่มจากที่พี่ฮวงก่อนแล้วกัน
ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับทั้งที่เป็น ญาติสนิทนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆที่ทำงาน รวมถึงเพื่อน ของน้องปุยแล้วก็เพื่อนของผมเองนะครับก็ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับเพราะว่า วันนี้ฝนจะตกช่วงบ่ายแต่ก็เหมือนมีอะไร มาดลบันดาลใจให้ฝนมันไปได้ครับก็วันนี้งานถือว่าลุล่วงไปด้วยดีนะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากๆครับขอบคุณครับ
ก็ปุยก็ขอขอบคุณด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ And I would like to thank you, everyone, so you guys, to coming to join our party tonight. We very happy and very like enjoying that everyone's come here tonight. Even the distance, it's a bit far away from Bangkok, but you guys are still here with us. So thank you very much.
ค่ะลำดับต่อไปนะคะก็ถึงเวลาสำคัญแล้วนะคะขอเชิญคู่บ่าวสาวนะคะจุดเทียนมงคลนะคะพร้อมตัดเค้กเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ขอเชิญทางด้านหน้า
อาจเป็น เพราะเรา คู่ กัน มาแต่ ชาติไหน จะ รักเธอตลอดไป เป็นลมหายใจ ของกันและกัน